สวัสดีเด้อจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บมื้อนี้ก็พากันมานั่งเล่น แถวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ของมุกดาหารมากับเหลนนะคะ น้องสมายคนน่ารักนะจ๊ะ ก็พากันสั่งน้ำหวานมากินนะคะ พากันมานั่งตากลมชมวิวเปลี่ยนบรรยากาศนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า พากันสั่งเมนูตำกล้วยตานี มีหอยแครงลวก มีตำมะละกอใส่ปลาแซลมอนนะคะทุกคนจ๋า บรรยากาศยามเย็นแถวมุกดาหาร อากาศก็จะดีดีนะคะเพื่อนๆ จ๋า อยู่แถวใต้สะพาน เป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดมุกดาหารนะจ๊ะทุกคนจ๋า บรรยากาศดีดีเด้อค่ะ บ่ได้แม่นแบบเว้าเอาเด้อค่ะ ถ้าไผมาแล้วก็จะติดใจมนต์เสน่ห์เมืองแม่น้ำโขงนะจ๊ะทุกคนจ๋า พู้นหลานน้อยก็ได้ โอ้ย คักเด้เพิ่นหั้น มักออกกล้อง คุณย่า คุณย่า หนูออกกล้องด้วย คันเห็นเฮาไปยามใดนั้น มื้อใดก็ชวนแต่ไปนั่งแต่สะพานมิตรภาพไทยลาว คุณย่าละปั๊มเงินนำก็บ่ทัน <laughs> นี่ หอยแครงของเขาก็จะสดๆ ใหม่ๆ เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะคะ ทางร้านเขาก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้เฮานั่งเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยจ้ะทุกคนจ๋า แล้วแต่เฮาจะนั่งมุมใดหม่องใดนะคะทุกคนจ๋า เขาก็จะมีบริการอาหารให้เฮานะคะทุกคน อยากอิหยังก็ไปเดินซื้อมาเลยจ้ะ แล้วก็มานั่งทานอยู่ที่โต๊ะที่เขาทางร้านจัดไว้นะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ตำกล้วยนะจ๊ะ ตำกล้วยตานีจ้ะเพื่อน หากินยากเด้อค่ะ เอ้ยเนาะ มันแซ่บเด้เพื่อน ตำแบบเผ็ดๆ นัวๆ นะคะเนาะ แต่ได้ฉีกตอนปลาร้าแฮงคักเด้อค่ะ เสียดายแต่ทางร้านเพิ่นบ่มีค่ะเพื่อน โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหล แซ่บเด้อค่ะ เผ็ดหลายก็ตามด้วยน้ำหวานคือเก่าล่ะเพื่อน กินไปดื่มน้ำไปจ้ะเพื่อนจ๋า <laughs> นี่ ส้มตำปลาแซลมอนเพื่อนจ๋า โอ้ ชิ้นใหญ่ๆ เลยค่ะ เต็มปากเต็มคำเลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ร้านเพิ่นก็จะแบบปลาร้าเพิ่นคักๆ เลยค่ะเพื่อนๆ นัวนัวปลาร้าคักขนาดเลย มากับพี่สาว มากับเหลนน้องอัง ก็บ่ยอมออกกล้องนำ หลานสาวก็ได้ เพิ่นเป็นคนขี้อายผู้สาว กินไปพากย์ไป วิถีชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขค่ะเพื่อน ตกเย็นมาก็ไปนั่งเดินชมร้านรวง แล้วก็ไปออกกำลังกายไปในตัวนำค่ะเพื่อนๆ จ๋า ฝั่งที่เฮามองเห็นนั่นแหละค่ะ สปป.ลาว สะหวันนะเขตนะจ๊ะทุกคน มุกดาหารนะคะ ที่ท่องเที่ยวของเขาก็จะมีวัดภูมโนรมย์ มีภูผาเทิบนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็ไปเดินเล่นตลาดอินโดจีนนะคะเพื่อนๆ ถ้านอนค้างคืนที่มุกดาหารก็นี่ล่ะค่ะ ก็จะพากันมานั่งทานข้าวตรงใต้มิตรภาพไทยลาวนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารเลาะตามแถวริมโขงนะคะเพื่อนๆ จ๋า มาแถวอีสานช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีเป็นเมนูปลานะคะ ปลาน้ำโขงนะคะ มีปลาบึก ปลาโจก ปลาเคิง ปลาเนื้ออ่อน ปลาหลายปลาเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าฝนปลาหลาย สั่งมาตั้งหลายอย่าง พี่สาวก็กินนำบ่ได้ มีแต่เฮาทานอยู่แต่ผู้เดียว หลานสาวก็บ่ค่อยกินปานใดเพื่อนเอ๋ย สั่งมาหลายหลายอย่าง สั่งมาตั้งสามอย่าง พู้นน่ะ เห็นบ่ ต่อนปลาแซลมอน <laughs> ต่อนปลาแซลมอนหรือท้องปลาแซลมอนน้อ พู้นน่ะ อ้างอีกแล้วว่าเจ้าของได้กินแซ่บ ตอนเป็นเด็กๆ นะ จะมักไปเล่นแถวริมโขง แต่ก่อนพ่อเป็นตำรวจอยู่อำเภอธาตุพนม แล้วก็ย้ายมาอยู่จังหวัดนครพนม คือแม่ก็เป็นคนนครพนมเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบอยู่แต่แถบริมแม่น้ำโขง ก็เลยกลายเป็นคนบ่ย้านแม่น้ำโขงค่ะ ตอนน้อยๆ จะมักลงไปเล่นตอนปิดเทอม ไปว่าหัดว่ายน้ำ ว่ายน้ำจนเป็นนะคะ ว่ายน้ำเป็นตั้งแต่ตอน 4 ขวบ 5 ขวบนะคะ เพื่อนๆ จ๋า พี่สาวพี่ชายสอนให้ว่ายน้ำ ปิดเทอมมาก็แล่นไปเล่นแต่แถวริมตลิ่งริมโขงค่ะเพื่อนๆ พู้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ เพิ่นว่า ฝั่งพุ้นน่ะประเทศลาวเด้อ นะ บางคนยังบ่เคยฮู้จักเลยว่าจังหวัดนครพนมมุกดาหารอยู่ตรงใดหั้นนะ มีใดมีคนถาม เอ้า อยู่มุกดาหารอยู่แถวไหน เพิ่นว่าหั้นนะ มุกดาหารก็อยู่อีสานพู้นแหละ มีมุกตลกเด้ เพิ่นว่า อ้าว มุกดาหารนึกว่าอยู่ภาคเหนือ เพิ่นว่า โอ้ย บ่ได้อยู่ภาคเหนือเด้อ อยู่อีสานจ้า <laughs> มีเรื่องเล่าหั้นเด้ เหลนกับพี่สาว เพิ่นก็นั่งกันคนละมุม ตอนนี้พากันไปแต่หัววันนะคะ คนยังบ่ทันได้หลายนะคะ ส่วนมากเขาจะเริ่มทยอยกันมาตอน 6 โมงเย็นนะคะ อากาศมันเริ่มแบบเย็นๆ แล้วนะคะ ความสุขของคนเฮามันก็มีแค่นี้แหละเนาะเพื่อนเนาะ ได้กินข้าวอยู่ร้านอาหารแค่นี้ก็มีความสุข บ่จำเป็นต้องนั่งร้านหรูหรานะคะทุกคนจ๋า นั่งชมวิวแบบนี้ก็มีความสุข มีความสุขในมุมของเรา ของเฮาหั้นนะเพื่อนๆ สุขในแบบฉบับของเรานะจ๊ะทุกคนจ๋า เว้าแล้วก็สิขออำพาลาจากคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนจ๋า ก็จะไปนั่งรับประทานอาหารต่อนะจ๊ะทุกคน มีแต่เฮาทานอยู่ผู้เดียว เหลนก็บ่ทานนำ พี่สาวก็บ่ทานนำ ปานนั้นล่ะก็ชวนเฮามาเด้ ซุมเพิ่นนั่น ก็สิขออำพาลาจากในคลิปนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดด้วยนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่นะจ๊ะ อากาศดีดี บ่อยากกลับบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า อากาศเย็นสบายแบบมีความเป็นธรรมชาติมากเลยจ้ะ มาเลยเหลนก็ได้ โอ้ย น้องอังสุมาลิน น้องมายค่ะ บ๊ายบาย แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่นะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องเพิ่นฮักกัน เพิ่นแพงๆ กัน เพิ่นมีกันสามพี่น้องจ้ะ เพื่อนๆ จ๋า ไปก่อนเด้อจ้า